เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย คณะพระภิกษุสามเณรและคณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ได้รับฟังข้อมูลพิธีถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วไทย ซึ่งจะจัดในวันคุ้มครองโลก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ เพื่อน้อมบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยพระชัชวาล ทิตะมังคโล ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดของโครงการ อีกทั้งยังได้ช่วยกันวางแผน และแบ่งบทบาทหน้าที่ ทั้งการตามคน การนิมนต์พระ การสละทรัพย์ และการส่งกลับประทับใจ เมื่อได้รับฟังข้อมูลแล้ว คณะกัลยาณมิตรจังหวัดเลยทุกท่าน ต่างก็มีความตั้งใจ ที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ เพราะการถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น วัดทั่วไทย เป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนไม่ควรพลาด และที่สำคัญเพื่อถวายเป็นกตัญญูบูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีค่ะ